อ่ะ สวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระ มาหลวงพ่อเงินหมดแล้วก็ได้เวลาพระกุ กุลุงเปียกต้องเรียกว่ากุลุงเปียกนะครับ อ่าเอามาแบกเอามาถือรวมๆแล้วสองปีเต็มเต้เดี๋ยวนะ หนึ่งปีเต็มๆหนึ่งปีเต็มๆโดยที่ ช่วงแรกๆก็แบ่งพี่ๆใกล้ชิดกันไปนะครับแล้วก็เก็บนิ่งมาเลยนะครับวันนี้ก็เลยถึงเวลาละเพราะว่า ภารกิจหลวงพ่อเงินก็ล่อซะเรียบกรุไปแล้ว <laughs> นะครับอันนี้มาให้ชมกันเข้าเรื่องเลยนะวันนี้ผมจะให้ชมพระ ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านเคยเห็นไหมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นพระสมเด็จมาก็เยอะนะแต่ผมไม่เคยเห็นพระสมเด็จลักษณะแบบนี้เลยคือเป็นเนื้อ เอ่อคุณนึกถึงเนื้ออะไรไหมเนื้อเนื้อโกเด เนื้อโกเดเนื้อโกเดมันจะมีความละเอียด คือบางทีผมก็รู้สึกว่าพระชุดนี้เหมือนกับว่าจะเป็นเนื้อโกเดนะ ผมรู้สึกว่าแบบนั้นนะ ต้องถามผู้รู้นะเดี๋ยวไว้มีโอกาสแต่ผมดูแล้วเป็นลักษณะกลุ่มพระสมเด็จเนื้อละเอียดแล้วก็มีการลงลงรัก ลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับ แล้วทองนี่ไม่ได้ทองใหม่นะครับเป็นทองเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูเอาผมไม่แน่ใจว่าในกล้องผมอะผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยน กล้องมาเป็นกล้องตัวนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่า พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมคุณภาพ ที่มันค่อนข้างที่จะดีกว่าหรือเปล่านะ เนี่ย เห็นไหมครับ เอ๊บ อ่ะเห็นไหม พิมพ์เป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานหรืออย่างเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อ่า พิมพ์พระประธานวัดระฆังพิมพ์พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับแล้วก็พระชุดนี้มีด้วยกันอยู่ประมาณ หกองค์เองแต่ที่เป็นพิมพ์เดียวกันอ่ะคือก็เป็นพิมพ์กลุ่มเนี้ยแต่ก็ไม่เหมือนกันเลยนะไม่เหมือนกันเลยนะมีสององค์เนี้ยที่ผมดูแล้วผมว่าความรู้สึกคือคล้ายกันนะ คือจริงๆผมอยากจะหยิบมาให้ดูทุกองค์นะแต่ว่าบางองค์อ่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นการแกะมืออย่างองค์เนี้ยอย่างคู่เนี้ยผมดูแล้วมีความคล้ายกันแล้วก็มีความคุ้นหน้าคุ้นตามากมากผมก็เลยหยิบมาให้ดูก่อนเพราะว่าพิมพ์อื่นๆอ่ะเขาก็เป็นพิมพ์นี้เหมือนกันแต่ว่า มันเหมือนกับเป็นแม่พิมพ์ที่มันแกะขึ้นมาครับนึกออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ วันหลังผมจะเอา องค์อื่นๆมาให้ชมเดี๋ยวนี้เอาสององค์นี้มาให้ชมก่อนเพราะว่าเขามีอยู่คู่เดียวเนี่ยสององค์เนี้ย เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราดูอ่ะดูจริงๆแล้วอ่ะสององค์นี้จริงๆผมว่าคนละแม่พิมพ์ด้วยซ้ำนะเพราะว่าองค์เนี้ยเห็นปะ คือเขาเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์พระประธานเหมือนกันพิมพ์พระประธานวัดระฆังอ่ะที่ว่าเป็นอกวีนะครับแล้วหัวเป็นจะเหมือน อ่าเม็ดพริกไทยอ่ะแล้วก็เกศเกศก็จะเป็นเกศเรียวแหลมนะครับจะหลดซุ้มนะแล้วส่วน เนี่ยเขาจะไม่มีเส้นเขาจะไม่มีเส้นพระทิพย์จะไม่มีเส้นบูลูแก้วนะครับจะมีลักษณะเป็นองค์พระแล้วก็มีฐานสามชั้นนะครับนะดูคล้ายๆพิมพ์ เจดีแต่ไม่ใช่เป็นพิมพ์เจดีนะครับจริงๆพิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ที่ยอดนิยมอ่ะนะ คือลักษณะของซุ้มน่ะอย่างองค์เนี้ย คือเขาดูมีความเอียงอ่ะคือซุ้มมีค่อนข้างที่จะเทเอียงอ่ะเอียงเอียงไปทางด้านขวาเห็นไหมครับทั้งสององค์เลยแต่องค์เนี้ยเขามีลักษณะที่แบบ ดูคล้ายแบบมีความแคบกว่าแต่องค์เนี้ยเหมือนมีความกว้างกว่านะครับ คือผมพิจารณาดูแล้วน่าจะเป็นคนละแม่พิมพ์อ่ะสององค์เนี้ยแต่มีความใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ย ขนาดพระก็จะ ไม่หนาไม่บางนะ นี่องค์นี้สมบูรณ์ดีแต่องค์นี้ผมไม่ได้ทำหล่นกระเทาะใดๆนะครับเขาระเบิดของเขาเองเขาระเบิดมานานละระเบิดตั้งแต่ตอนที่ผมได้มาแล้วล่ะเพราะนั้นเราจะได้มีโอกาสได้ศึกษานะว่าเนื้อในเขาเป็นแบบไหนนะแต่ที่แน่ผมดูแล้วว่ากลุ่มเนี้ย ผมว่าเป็นเนื้อโกเดนะผมว่าเป็นเนื้อโกเดเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาองค์นี้ก่อน องค์ที่มีทองอ่ะเดี๋ยวเรามาพิจารณาทองกันว่า ทองอ่ะ มันมันสุดยอดขนาดไหนนะครับเนี่ย เห็นไหม พี่ๆเพื่อนเห็นทองไหมทองอ่ะทองขององค์พระที่ลงเนี่ยคือเขามีความ เห็นปะเขามีความเหี่ยวย่นแล้วที่สำคัญอ่ะเป็นทองทองแท้แน่นอนแบบเนี้ย ไม่ใช่อย่างอื่นแล้วสีแบบเนี้ย เห็นปะสีเขาจะเป็นแบบเนี้ย คือมันมีความหลุดล่อนนะครับมีความหลุดล่อนตามสภาพซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเขาปิดทองทั้งองค์อ่ะโดยเฉพาะด้านหน้านะแล้วลักเนี่ยมีลักษณะเป็นสีแดงก็คือเป็นลักลักออกแบบกึ่งชาติอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย ตัวจริงน่าแขวนมากนะคุณรู้ไหมตัวจริงนี่แบบสวยเลยผมเห็นครั้งแรกเนี่ยแล้วเนื้ออะไรป่ะมีความมันวาวมีความแกร่ง มีความแกร่งมีความมันวาวนะ เดี๋ยวผมจะลงกล้องพันเอกให้ดูด้วยวันนี้นะ เนี่ย เห็นป่ะ น่าสนใจมากพระกลุ่มเนี้ยพระกลุ่มนี้น่าสนใจมีไม่กี่องค์เองครับมีอยู่ประมาณห้าหกองค์เองมั้ง เนี่ยเขาลงรักทั้งองค์นะครับลงรักสีแดงเนี่ยลงรักลงชาติสีแดงเนี่ย นะครับลงทั้งองค์แต่ว่าเขาหลุดล่อนออกไปหลังเป็นลักษณะแบบหลังเรียบนะขอบก็เป็นลักษณะแบบขอบเรียบมีการตัดแต่ที่สำคัญมีการเก็บมีเก็บขอบนะเนี่ยเห็นไหม มีร่องรอยการเก็บ เก็บขอบอะทั้งสี่มุมเลยเนี่ยเก็บเรียบร้อยพระชุดนี้เป็นพระที่แบบทำเรียบร้อยมาก และที่สำคัญเก่าแล้วคุณดูเนื้อเด้ผมดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อโกเดนะเนี่ยกลุ่มเนื้อโกเดแต่ว่ามันออกไปกลุ่มทางเนื้อขาวๆเนื้อเขาจะค่อนข้างละเอียดแล้วมวลสารค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูองค์นี้ นี่ เห็นปะ เห็นปะมวลสารจะเป็นลักษณะมวลสารที่แบบค่อนข้างละเอียดนะเนี่ยลัก องค์นี้จะล่อนเยอะหน่อยแต่องค์เนี้ยเข้าแบบเข้าตำราหนังสืออาจารย์แชล่มเลยนะเนี่ยองค์เนี้ยพิมพ์เข้าสวยมากอะพิมพ์เข้าอะ สวยเนี่ย บางคนเขาได้ไปเขาเขาเอาไปลอกลักนี่ผมว่าสวยเลยนะเห็นไหมแต่บางคนเนี่ยอย่างผมว่าผมได้มาคือทองเนี่ยทองกับลักเนี่ยมันบ่งบอกความเก่าอยู่แล้วล่ะนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบสากลนิยมอะแต่ถ้าเป็นสายอนุรักษ์นิยมผมว่าไม่มีใคร พลาดที่แบบ ถ้าเห็นแล้วไม่ได้หยิบกล้องส่องเนี่ยผมว่าพลาดมากๆเลยนะสำหรับพระเนื้อหาแบบเนี้ยแล้วมันไม่ได้เจอในท้องตลาดนะคือผม คือผมก็เห็นพระที่แบบมันมีในท้องตลาดอ่ะมันก็มีนะแต่ว่าแบบเนี้ยมันมันมันเราจะไม่เจออ่ะ ไม่ค่อยเจออ่ะ แล้วมันมีทองสมบูรณ์อ่ะสมบูรณ์อ่ะ นะนึกออกไหมมีทองมีรักเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ที่มันระเบิดเนี่ยแล้วที่มันระเบิดเนี่ยคุณเห็นไหมมันมีลักษณะแบบ เห็นปะมีมวลสารมวลสารอยู่ในเนื้อเนี่ยเราเห็นเราเข้าใจได้เศษที่กระเทาะยังอยู่นะเดี๋ยวผมว่าจะเอาไข่ไข่ขาวมาแปะมาแปะกลับนะครับ เห็นปะเนื้อในเขาเห็นปะเนื้อในเขาเป็นสีขาวแน่นอนแต่ผิวด้านนอกอ่ะพระสมเด็จเป็นแบบนี้นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเห็นบางองค์เป็นผิวสีน้ำตาลหรือผิวอื่นๆก็แล้วแต่มันเป็นแค่ภายนอกครับแต่ภายในส่วนใหญ่จะเป็นสีประมาณนี้ครับ บางองค์ก็เป็นสีขาวเลยด้วยซ้ำขาวจั่วเลยก็มีนะ อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเนื้อหอยมุกนะอันนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นกลุ่มเนื้อโกเดนะ เป็นกลุ่มเนื้อโกเด เนี่ย อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องพันเอ็ก ให้ดูกล้องพันเอ็กกันบ้างเพราะว่าช่องผมไม่ค่อยได้ดูกล้องพันเอ็กนะ ไอ้เรื่องการอธิบายอะไรลึกซึ้งอะไรแหละผมคงทำไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าการกรณีที่ผมจะเอามารีวิวพระที่ผมมีอ่ะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมได้ได้ดูกันนะครับ ผมว่าพระชุดนี้ผมจะเปิดให้ใครที่สนใจบูชาผมจะเปิดบ้านนะให้ให้พี่มารับชมได้เองเพราะว่ามีพระอยู่จำนวนพอสมควรนะเป็นเป็นกุของลุงเปียกเป็นพระที่ลุงเปียกเขาสะสมนะปัจจุบันนี้ลุงเปียกก็ค่อนข้างมีอายุแล้วล่ะพี่เขาอะตอนปีใหม่แกก็เยี่ยมผมมาเยี่ยมผมนะปีใหม่แกซื้อลอตเตอรี่มาฝากผมด้วยแต่ไม่ถูก <laughs> นะครับแล้วก็ซื้อขนมมาขนม ขนมเค้ก ซื้อมาฝากผมสองกล่องครับอร่อยดีรับทานเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรแกเท่าไหร่แต่พระทุกองค์เนี่ยคือ อยู่กับผมไม่ต้องกลัวครับไม่ได้มีเฉพาะคำพูดนะคือผม ผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่ะนี้มาดูเนื้อกันนี่มาดูทองก่อน นี่ผมจะให้ดูทองเนี่ยเนี่ยคุณเห็นคุณนึกนึกถึงทองไหมทองแบบ เนี่ยทองที่มันสุก ทองที่มันสุกมันปังมันแบบ เห็นไหม เนี่ยรักทองอ่ะ เห็นไหมครับมีเสน่ห์มากมีเสน่ห์อ่ะผมจะให้ดูทองอย่างเดียวเลย ส่วนเนื้อผมว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านอ่ะก็คงจะเห็นก็ปั๊บก็รู้แล้วล่ะเข้าใจแล้วล่ะ ส่วนเรื่องแคลไซต์เราไม่คุยกันนะครับเพราะว่ามันมันมีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้วแคลไซต์บางครั้งมัน มันต้องเจาะลงไปลึกๆจริงๆอ่ะเราต้องดูมันเป็นลักษณะมันขึ้นแบบไหนการทับถมมันเป็นแบบไหนนะครับเพราะบางทีพระที่เขาทำผิวทำอะไรมันบางทีมันก็อาจจะเกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ นะ แต่แคลไซต์ที่มันเป็น วิธีการดูเนี่ยการสะสมการอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างบริเวณเนี้ยเห็นปะ เห็นไหมเนี่ยเจาะลงไปลึกๆอ่ะ การสะสมก่อนก่อนชั้นการสะสมใต้ชั้นใดๆนะครับแต่เรื่องของทองเนี่ยคือมันมีเสน่ห์จริงนะผมอยากให้ดูแล้วอย่างผมว่าไม่อยากให้คลิปยาวด้วย นะ เดี๋ยวผมให้ดูแต่จริงๆผมอยากให้ดูองค์นู้นมากกว่านะองค์นู้นผมอยากให้ดูเนื้อเนี่ยเนี่ยเนื้อองค์นี้ยังไม่กระเทาะไม่ได้มีการระเบิดใดๆนะครับ เห็นนะเนื้อมีความละเอียดนะมีความละเอียดเนี่ยเรามองเนี่ยเรามองผ่านไปเนี่ยเรา เหมือนกับ ไม่ค่อยมีมวลสารนะแต่จริงๆข้างในมวลสารเยอะมากนะ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มชาตินะกลุ่มชาติอะสีแดงอะ กลุ่มชาติกลุ่มรักอะคือคือชาติกับรักเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะครับก็คือเขาจะเอาไอ้ผงสีแดงนี่แหละเอามาผสมผสมในรักเพื่อให้ได้รักที่มีสีแดงครับเนี่ยแล้วเขาก็มาใช้ทาคือคุณลองมองในแง่ของงานศิลปะนะอย่างเช่นเวลาเราจะวาดภาพรองพื้นอะสมมุติว่ารองพื้นด้วยสีดำเนี่ยแล้วเราเอาสีทองอะเอามามาทาหรือมาแปะเนี่ยมันจะได้ feel feel หนึ่งนะอารมณ์แบบหนึ่งนะทองมันจะดูแบบ ทึบทึบดึบดึบดำดำอ่ะแบบดุดุดำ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 อ่ะนึกออกว่าดันดันอ่ะดุดันคือพื้นสีดำอ่ะนึกออกไหมแล้วเอาเอาทองเนี่ยมาวางข้างหลังเนี่ยนึกออกไหมครับ กับพื้นที่มันเป็นสีแดงเนี่ย แล้วพอเอาทองมาวางเนี่ยมันจะให้ความอีกอีกอีกความรู้อีก อีก feel หนึ่งเลยนะ พื้นฐานของงานศิลปะคุณลองนึกดูดิเหมือนการพ่นสีรถเหมือนกันแหละถ้าเราจะทำสีเนี้ยถ้าเราลองพื้นด้วยสีขาวเงี้ย แล้วเอาสี อ่าเอาสีอะไรอ่ะสมมุติว่าจะทำสีส้มเงี้ย ลองลองพื้นด้วยสีขาวเงี้ย แล้วเอาสีส้มพ่นทับเนี่ยปุ๊บมันก็จะสว่างสวัยใช่ป่ะ อ่ะแต่ถ้าเราลองพื้นด้วยสีอื่นเราลองพื้นด้วยสีอื่นนะนึกออกไหมครับเวลาพ่นลงไปเงี้ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันผมก็ว่าช่างสมัยก่อนเขาก็คงใช้ทฤษฎีนี้แหละครับก็เลยมันจะมีลักษณะชาติที่เป็นสีแดงรักที่มันมีสีแดงอ่ะในการเอามาทาพระแล้วก็ปิดทองอ่ะเพื่อให้ได้ ความสุขความ ความสุขความสวยเนี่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 ยของทองเนี่ยนึกออกไหม คุณลองสังเกตพระที่ลงทองแล้วเป็นลงรักสีดำดิ มันก็จะให้อีก feel หนึ่งอ่ะนึกออกไหม อ่าประมาณนี้นี่เดี๋ยวผมเอาองค์นี้ให้ดูองค์นี้ได้เห็นเนื้อนี่ดูเนื้อนี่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 เห็นไหมดูเนื้อดิ เห็นไหมครับ เนื้อละเอียดนะผมดูแล้วผมว่าเป็นเนื้อโกเดนะเป็นเนื้อโกเดลงไปลึกอีกนิดนึง เนี่ย เห็นไหม เนื้อจะค่อนข้างละเอียดอะละเอียดละเอียดละเอียดมากอะไม่ใช่ไม่ใช่พอสมควรละเอียดเลยเป็นเนื้อละเอียดแล้วก็กลุ่มมวลสารอะ เดี๋ยวผมใส่แว่นดีกว่าเออ กลุ่มมวลสารเห็นไหมเนี่ยพวกกลุ่มมวลสารมีหมดนะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้แต่ผมไม่เจอพวกกลุ่มเม็ดเขียวในนี้นะไม่เจอนะ เนี่ย เนื้อก็มีความแกร่งนะครับมีความแกร่ง เนี่ยออกไปทางเนื้อเนื้อแกร่ง หนึกแกร่ง ไม่ใช่หนึกนุ่มผมดูว่าเป็นลักษณะแบบหนึกแกร่งเนื้อแกร่งเลยอะ เนี่ยเป็นพระเนื้อดีเลยเนื้อดีหน้าแขวนเนื้อจัดเป็นกลุ่มพระเนื้อจัดจัดอะแต่ว่าเขาไม่แตกลายงาครับ คือเขาเขาไม่ได้เป็นพระแบบกลุ่มแตกลายงาเห็นปะ เนี่ย เนื้อขาวเป็นกลุ่มเนื้อขาวนะครับจริงๆผมมีเนื้อโกเดแบบยุค โซนแบบเนี้ยเนื้อโกเดเนื้อแบบมันจะออกเป็นสีน้ำตาลจริงๆเนื้อสีน้ำตาลละเอียดละเอียดอะแต่กลุ่มพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่า ยังไงนะเดี๋ยวผมต้อง ไปถามผู้รู้อีกทีหนึ่งนะ ว่าไง เนี่ย เห็นนะเนื้อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูด้านหลังเลยดีกว่าผมพยายามทำคลิปให้มันสั้นนะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยคือด้านหลังเห็นปะมันจะมีความมันวาวมันมีความเก่าความมันวาวไงครับ เห็นนะ แล้วเขามีมวลสารเห็นไหม มีมวลสารแน่นอนผมดูผมเห็นผมเห็นปุ๊บผมเห็นครั้งแรกผมก็รักแรกเลยแหละเนี่ยพระกลุ่มเนี้ยชอบก็เลยกักไว้ แต่ตอนนี้มันได้เวลาแล้วเนี่ยแล้วคุณเห็นปะ ไอ้ที่ว่าผลึกแคลไซต์เห็นไหมที่มันขึ้นคุณเห็นไหมที่มันขึ้นขึ้นขึ้นเป็นแบบ เป็นเหมือนแนวแนวขึ้นมาเป็นเหมือนแนวแนวขึ้นมาเดี๋ยวกล้องผมมัน ลง เนี่ยเห็นปะ คุณเห็นผลึกแคลไซต์ไหมที่มันที่มันที่มันขึ้นแบบเป็นแนวขึ้นมาเหมือนพื้น อ่าตรงที่มันความขรุขระครับเนี่ยมันขึ้นปูดขึ้นมาเป็นเส้นๆน่ะ เห็นปะ มองออกไหม เนี่ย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 ขึ้นมันเคลือบอยู่บนมันเคลือบเคลือบอยู่บนผิวอะครับเคลือบอยู่บนผิวอะ อ่ะทีนี้เข้ามาดูเนื้อข้างในนี่ นี่คือเนื้อในนะครับเนื้อในพระ เห็นไหม มีมวลสารจริงๆผมว่าพระสมเด็จมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกเพราะว่าหลายๆท่านก็ดูกันเป็นกันนานแล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเขาแคร์ในเรื่องแบบไอ้พระองค์ละสิบล้านยี่สิบล้านแล้วผมว่าทุกวันนี้ มันแคร์คือพระสายอนุรักษ์นิยมมันจะเป็นพระที่สวยนะสวยพิมพ์ทรงสวยเนื้อหาดีอ่ะนึกออกไหม แต่พระที่เป็นสากลนิยมอ่ะเราก็ต้องเข้าใจนะบางทีสไตล์ที่เขาเล่นกันจะเป็นพวกพระแบบ พระแบบพระเก่าอ่ะพระเก่าอ่ะจริงๆสายอนุรักษ์นิยมมันควรจะต้องเล่นพระเก่าใช่ไหม แล้ว สายสากลนิยมมันควรจะต้องเป็นพระที่แบบดูสวยดูอะไรนะเหมือนเหรียญอ่ะเหรียญยิ่งสวยยิ่งแพงอะไรเงี้ยนึกออกไหมเหรียญเอ่ยพระหล่อหลวงพ่อเงินเอ่ยหรือว่าอ่าพวกพระพิมพ์ต่างๆอะครับพระพิมพ์ต่างๆอะไรต่างๆยิ่งสวยยิ่งแพงแต่พระสมเด็จนี่แปลกอะ ไอ้องค์ที่แพงๆอะมันก็จะก่อนๆนะมันจะก่อนๆบางองค์ก็แบบ หน้าตาก็ไม่มีโอ้โหองค์แบบหลายๆแสนหลายๆล้านนะก็แปลกเหมือนกันนะ แต่อย่างว่าครับคือ มันก็ต้องตามกฎตามระเบียบนะครับระเบียบของเขาเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะเราก็ว่าอะไรกันไม่ได้แล้วตามนั้นเพราะว่ากติกาเขามีชัดเจนนะผมผมไม่เคยไปแบบไปต่อว่าหรือไปต่อต้านใดๆอ่ะคือเราอยู่กับกฎไหนก็กติกานั้นนะครับเราอยู่กับวงไหนก็ เราก็ต้องใช้กติกานั้นนะเราอยู่ในสายอนุรักษ์นิยมเราก็ใช้กติกาของเราแค่นั้นเองครับเล่นพระให้มันสนุก เนี่ยแต่อย่างกลุ่มองค์เนี้ยพวกเนี้ยผมก็มั่นใจว่าไม่ค่อยเจอหรอก เชื่อผมไหม เชื่อผมดิพี่ๆเพื่อนๆก็ผมว่าจริงๆสะสมพระก็ไม่ได้ต่างกับผมหรอกนะต่อให้ท่านมีพระสมเด็จผมก็มีพระสมเด็จไม่น้อยเหมือนกันแต่กลุ่มพระพวกเนี้ย ผมไม่ได้เจอผมไม่ได้เจอจริงผมเพิ่งจะมาเจอเนี่ยพระชุดนี้แหละ แล้วมันดูดีมากอะเนื้อมันเก่าจัดแล้วก็พิมพ์เอยทรงเอยแบบ เป็นพระที่น่าแขวนนะเห็นปั๊บมันแบบประทับใจเลยเห็นปุ๊บแบบโอ้โหรักเลยประทับใจเลย อ่ะ เนี่ยเป็นไงสวยไหม ไม่มีนะตอนที่ไอ้โควิดแบบ ที่ตอนที่พระสมเด็จมันฮือฮือฮึมฮึมขึ้นมา มันก็ พระที่ลงรักมันก็ไม่ใช่เป็นลักษณะแบบเนี้ยมันจะไม่มีลักษณะแบบเนี้ยนึกออกไหมแล้วส่วนใหญ่เวลาเจอถ้าเป็นพิมพ์เดียวกันมันก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันโหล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 ไปเลยใช่แต่เนี้ย พิมพ์มันไม่เหมือนกันนะขนาดสององค์เนี้ยสององค์เนี้ยดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะพิจารณาดูดีอะนะครับ นึกออกไหม อ่าลองดูเดี๋ยวลองพิจารณาดูดีเดี๋ยวไว้ผมจะเอาองค์อื่นมาให้ดูอีกแล้วก็มีพระสมเด็จกู่ลุงเปียกเนี่ยกู่ลุงเปียกเนี่ยนะครับพระสมเด็จกู่ลุงเปียกอีกหลายหลายองค์เดี๋ยวผมจะพยายามเอาออกมาให้ชมกันนะครับ อาจจะอธิบายอะไรไม่ได้มากมายหรอกนะ แต่พระทั้งสิ้นนี้ล้วนแล้วแต่เช่าออกมาจาก สมุทรสงครามนะครับตอนที่เขาบูรณะ โบสถ์หลังเก่าของวัดภูมิลินทร์กุดีทองนะครับ พระทุกองค์เป็นพระที่นำออกมาจาก กุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ชัดเจน ผมคำไหนไม่จริงก็พี่ๆที่เขาทัน เปิดกุเขาก็จะทราบกันดีนะครับไม่ต่างกับพระกูลอื่นที่ผมเอามาออกนำเสนอนะครับ โอเคก็หวังว่าจะชอบนะให้ดูเนื้อหากันเดี๋ยวผมก็จะพยายามคือตอนนี้เหลี่ยมมุมของ พระสมเด็จผมอาจจะไม่ได้เก่งนักนะเพราะฉะนั้นผมก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันพี่ๆเพื่อนๆก็ลองรับชมดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบ เนื้อหาพระดียังไงดีก็แชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันครับแชร์ออกไปนะครับ เอ่อเนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับกดไลค์ผมบ้างนะ คลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ